สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสินค้าภาคใต้สู่ภาคเหนือครับ ผมคอปเปอร์กฤษดาถาบัญชาครับ
ดิฉันนางสาวณัฐินีหอมจันทร์ค่ะ
วันนี้นะครับผมเราจะพาทุกท่านไปตะลุยนะฮะกับงานที่ยิ่งใหญ่มากๆของพี่น้องชาวลำปางนะฮะซึ่งเป็นงานนำสินค้าจากภาคใต้มาจำหน่ายสู่พี่น้องทางภาคเหนือครับ
ค่ะ
ซึ่งงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะจัดขึ้นได้ต้องขอขอบคุณเลยครับ
ค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงค่ะ และก็อีก สิบสี่ จังหวัดของทางภาคใต้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้คุณส้มโอพร้อมหรือยังครับที่ไปตะลุยกับเรา
พร้อมแล้ววันนี้ดิฉันแต่งตัวมาเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านค่ะไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานว่าจะคึกคักขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ
ที่เราจะพามาก็คือกลุ่มชาชักชายแดนจากจังหวัดสตูล
นอกเหนือจากชาชักค่ะ ก็ยังมีกาแฟ
ครับ
มีโกโก้ มีนม
โอ้โห
เยอะมากมายเลย สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีคร
เดี๋ยวขัอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
บ
ลองทานหรือยังคะ ลองชิม
ลองแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ลองแล้ว
ค่ะ
รสชาติ
รสชาติดีค่ะ
ดีมากนะครับ
ปกตินี่เคยได้ทานชาชักบ่อยไหมคะ ไม่เคยได้ทานเลยนะคะ
เป็นคนลำปางไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่อยู่นานแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อมาอยู่ลำปาง
อ๋อมาจากที่ไหนครับ
เอ่อ คนจังหวัดนนท์
จังหวัดนนท์แต่มาอยู่ที่ลำปาง วันนี้ดีใจไหมฮะที่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงฮะมาจัดกิจกรรมดีๆที่ลำปางครั้งนี้ครับ
ดีใจค่ะ มาบ่อย
มาบ่อยๆนะ
มาบ่อยๆ
วันนี้ทานชาชักเป็นอ่าเมนูแรก
ๆ ชาชาเลยค่ะ
อ๋อชา
เมนูแรกของที่นี่
อ๋อ
อ๋อ เพิ่งเคยได้ลองทานเนาะ อร่อยแล้ว
เพราะว่าต้องเข้า
ครับ
ทานโชว์เลยค่ะทานโชว์ตากล้องเลย
คิวทุกอย่าง ทานโชว์เหรอ
ครับ
อืม
อืม อร่อย
อืม
ขายดีขนาดนี้นะครับผมมาออกงานพาณิชย์อย่างนี้บ่อยไหมครับพี่ บ่อยใช่ไหมครับ ปกติก็ขายดีทุกครั้งที่ไปออกใช่ไหมครับอืมแล้วถ้าครั้งหน้ามีโอกาสไปออกงานพาณิชย์อีกจะไปไหมครับ ที่ไหนเราก็ไปใช่ไหมฮะเหนือกลางอีสานใต้ไปหมด
ไปหมด อยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์ มีงานอย่างนี้บ่อยๆครับผมเพราะว่าสินค้าชาชักที่อยู่ตามท้องถิ่นชายแดนอาจจะได้มีโอกาสมาขายตามต่างจังหวัดครับผมฝากกระทรวงพาณิชย์ด้วยครับว่าอยากให้มีการจัดงานในในห้างครับเพราะว่าภายในห้างมีกำลังซื้อดีมากครับผม
อ่า
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันต่อค่ะ
ครับโอ้โหเราเดินกันเพลินเลยครับมาที่ตรงนี้นะครับเป็นซาลาเปาทับหลีโอ้โหคิวฮะยาวมากคุณส้ม
ค่ะ ไปดูเลยค่ะนะ
นะฮะยืนรอนานหรือยังครับคุณพี่ครับ
นานแล้ว
นานแล้วมาจากที่ไหนครับ มาจากที่ลำปางทำไมถึงเลือกที่จะยืนรอซาลาเปาทับหลีครับ
คนลำปาง อร่อยดี
อร่อยปกติเคยเคยทานใช่ไหมฮะทับหลีของทับหลีเคยทานไหมครับ
ยังไม่เคยแต่ว่า
ไม่เคยแต่ว่าอยากลองทานเพราะว่าเห็นแถวต่อยาวเยอะเมื่อวานนี้ขายดีไหมครับ ขายดีทุกวัน เอ่อ ขายดีเนี่ยเคยเคยนับไหมครับผมว่าซาลาเปาขายได้วันหนึ่งกี่ลูก
ค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ต้องรับอยู่แล้วค่ะ
ประมาณกี่ลูกครับแต่ละวัน สามพัน สี่พันลูกโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะสำหรับซาลาเปาทับหลีจากร้านเจ๊ติ๋งจากจังหวัดระนองครับโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โฮ หลากหลายมากนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับมาที่นี่
ดีมากเลยค่ะ เพราะลูกค้าลูกค้าที่นี่ตอบรับดีมากค่ะ
ได้
มีกำลังซื้อค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ในห้างเนี่ยลูกค้าค่อนข้างที่จะอ่าเข้าใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทำให้ยกระดับของสินค้า แล้วก็ราคาได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับปกตินี้ร่วมงานพาณิชย์เป็นประจำอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะร่วมงานกันเป็นประจำค่ะ
มีกิจกรรมไหนบ้างครับผมที่พี่ประทับใจมากๆกับกระทรวงพาณิชย์ครับ
ค่ะก็คือการอ่าการ matching product ค่ะเพราะว่าเราเคยไป matching product กับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยหลายที่ด้วยกันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อยากให้ทางกระทรวงพาเราไปยังต่างประเทศเพื่อเราจะได้ไป matching product กับชาติต่างๆค่ะ
ครับ
คืออยากให้ทางกระทรวงเนี่ยพาเราไปออกบูธในที่ต่างๆเช่นวันนี้ที่มาออกบูธอยู่ใน
ครับ ครับ
ในสถานที่นี้ก็คือที่เซ็นทรัลเนี่ยนะคะลูกค้าเนี่ยให้ให้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็เป็นการเปิดตลาดแนวใหม่ซึ่งทางกระทรวงอื่นๆยังไม่เคยทำเพราะตัวเองเนี่ยเคยทำงานร่วมกับกระทรวงพัฒนาชุมชนนะคะกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็กระทรวงอื่นๆอยู่แล้วแต่การมาออกบูธแล้วก็จัดกิจกรรมในห้างอย่างเงี้ยกระทรวงอื่นๆยังยังยังไม่ได้ริเริ่มทำเช่นกับกระทรวงพาณิชย์
ครับ ครับ เดินกันมาเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่เหนื่อยนะฮะมาอยู่ที่รัศดาไข่มุกจากจังหวัดภูเก็ตใช่ไหมครับคุณส้ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็มีเครื่องประดับนะคะที่มาจาก
ครับ
ภูเก็ตโดยตรงนะคะ มีทั้งไข่มุกนะคะ
ใช่ฮะ
เอามาแปรรูปทำเป็นสร้อย เป็นแหวน เป็นกำไลข้อมือนะคะสำหรับสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรี
ใช่ครับ โอ้โหฮะ การจำหน่ายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับดีดีถือว่าการตอบรับที่ดีมาก
ได้รับการตอบรับ
ค่ะ
นะเพราะว่าหนึ่งที่มานี้ทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ของเรา
ค่ะ
ที่เป็นทะเลอันดามัน
ครับ
อ๋อค่ะ
ที่นำเครื่องประดับมุกที่ว่าเป็นของแท้จากทะเล แล้วเราก็เอาตัวอย่างบางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับว่า
อ๋อค่ะ
เนี่ยของแท้มันเป็นยังไง
อ
อันนี้คือ
ืม อันนี้ก็คือเปลือก
ครับเนี่ยที่เป็นเม็ดนี่คือ
ไข่มุก
ครับ
ไข่มุก นะครับเนี่ยที่เป็นน้ำลายของหอยที่สร้างขึ้นมามาเป็นเม็ดไข่มุก
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญมาเที่ยวชมราคาจะไม่แพงนะครับ
ครับ
เนี่ยของเรานี่ถือได้สินค้านี่มีคุณภาพ
ครับ
อา ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหาร เครื่องใช้ นั่นทั้งเสื้อผ้า
ค่ะ
ทุกชิ้น ถือว่าผู้ประกอบการมาเองโดยตรงเลย
ครับ ใช่ครับ
นั่นไม่ได้ผ่านคนกลางทั้งสิ้น
ครับโอวาโอวาน้องสาวเอ๋ย
สวัสดีค่ะพี่บ่าว
โอ้โหนะครับผมมาที่ลำปางนะครับผมยังมีโอกาสนะฮะ
ได้เล่นหนังตะลุง
เล่นหนังตะลุงนะนะฮะเรียกว่าเป็นโอกาสดีจริงๆนะครับผมสำหรับพี่น้องชาวลำปางนะครับผมที่จะได้ของที่ระลึกที่เป็นของใต้และเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะที่เป็นของที่มาจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะนะฮะ
ดิฉันเห็นแบบไม่ว่าแค่เฉพาะเด็กนะคะที่ตื่นตาตื่นใจแบบเด็กๆสมัยใหม่บางคนอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเล่นกันเป็นยังไงบ้างคะมาจัดงานที่
ครับ ใช่ฮะ ครับ
อืม
อ่าลำปางนะคะ
ที่มาลำปางครั้งแรกก็ประทับใจนะรู้สึกว่าดีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าที่นี่เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่แปลกไม่เคยมาค่ะแล้วก็ได้รับการต้อนรับดีมาก
อืมค่ะ ค่ะเป็นการจัดงานครั้งแรกกับทางกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่าคะ
พาณิชย์พี่ก็มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าลำปางนี้ไม่เคยมาค่ะมาครั้งแรก
ก็คือร่วมงานกับทางกระทรวงพาณิชย์บ่อยอยู่แล้ว
ค่ะบ่อยก็อยากออกงานเรื่อยๆค่ะต้องสั่งต้องบอกเจ้าหน้าที่ไว้ <chuckles>
อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหมฮะ
แบบนี้บ่อยๆค่ะถ้าตามห้างเนี่ยคือจะมีลูกค้าตอบรับดีมากสนใจด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าออกตามห้างบ่อยๆก็ดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงอะไรคะคุณลุงอะไรคะ
สวัสดีครับ วันนี้คุณลุง คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อสมปอง
คุณลุงสมปองมาจากที่ไหนครับ
ปอ
ผมมาจากแม่เมาะ
มาจาก
แม่เมาะ
แม่เมาะวันนี้ได้อะไรมาบ้างครับ
ก็ซื้อของ
ขออนุญาตแกะรื้อดูเลยนะคะ
เอ่อได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
ซื้อไปทานเองหรือว่าซื้อไปฝากคนที่บ้านคะเนี่ย
ซื้อทานด้วยแล้วก็ไปฝากเขาด้วย
อืม
แต่นี่ขนมมันเนี่ย
ทราบ ทราบข่าวการจัดงานนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ดูใน
มาเดิน
ทีวีไง
อืมดูในทีว
ดูในทีวี
ี
ครับ
มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องไหนบ้างครับดูเห็นช่องไหนฮะ
ผมผมรู้จากช่องสามเนี่ยสรยุทธ์เนี่ยมาออก
ช่องสามอ่าคุณสรยุทธ์อ่านะฮะจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้
อ่า อ่าใช่ ใช่ใช่
นะครับผมที่ประชาสัมพันธ์
ใช่
ก็เลยมาค่ะ
นะฮะ ครับ
ครับ
อ่ามาเดินงานลักษณะนี้บ่อยไหมครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเวลาสมมติว่าเขาจัดใหญ่ๆก็จะมาจะจัดดูแล้วว่าเออหน้าสินค้าเขาอะไรอะเยอะก็จะมาค่ะ
แล้วทราบข่าวได้ยังไงอะคะทราบข่าวการจัดงานได้ยังไงคะ
งานนี้
อ๋อนี่เหรอคะก็จากอะไรอะวิทยุแล้วก็จากป้ายต่างๆ
อ๋อเห็นป้ายก็เลยมาแล้วพอมาในงานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสินค้าเราเยอะแยะหลากหลายไหม
เยอะค่ะคราวนี้เยอะเยอะมาก
เยอะมาก
ค่ะนอกจากของทางใต้แล้วก็มีของทางเหนือเสริมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นคุณส้มโอนะฮะเพราะว่างานของเรามีมากกว่าสองร้อยบูธด้วยกันนะฮะสำหรับงานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสินค้าภาคใต้สู่ภาคเหนือนะครับ
สู่ภาค ใช่ค่ะ
งานของเราก็จะมีไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับสำนักงานพาณิชย์
จังหวัดพัทลุง
จังหวัดพัทลุงนะฮะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นครับ
และก็ ใช่ค่ะแล้วก็อีกสิบสี่จังหวัดของทางภาคใต้ด้วยนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะทำให้สินค้าของทางภาคใต้นะคะได้มาจำหน่ายกันถึงลำปางตรงนี้ด้วย
ครับเรียกว่างานนี้ได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการและผู้ซื้ออย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ
ค่ะ
ครั้งหน้านะครับผมถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะมาบอกทุกท่านแบบนี้อีกครับสำหรับวันนี้ผมและคุณส้มโอต้องลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ